พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะไปหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีดีมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับชื่อว่าร้าน
ปั่นโป
Voodoo Cafe and Restaurant ครับตั้งอยู่บนถนนมิตรไมตรีหกนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราบอกว่ามาจากรายการเราอิ่มอร่อยที่ร้านเขากดไลค์กดแชร์เพจ Facebook Voodoo Cafe พร้อมแคปหลักฐานส่งมาที่ ไลน์ Official at Voodoo Cafe ครับรับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหาร ห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ครับผม
Voodoo Cafe and Restaurant ครับจากเมนูกาแฟที่ตราตรึงใจคนในบริษัทสู่การเปิดคาเฟ่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีโซนสุดชิคมากมายครับในพื้นที่กว่า หก ไร่ โดยแบ่งออกเป็น สี่ โซนใหญ่ๆครับโซนคาเฟ่ garden ครับโซน restaurant ครับโซนพิซซ่าครับที่เชฟทางร้านเนี่ยอบเสิร์ฟแบบร้อนๆครับโซน Vegetariano ครับและทางร้านยังมีห้อง private ที่มีบรรยากาศดีเกินต้านเลยนะครับโดยเมนูอาหารของทางร้านเนี่ยเป็นอาหารฮาลาลมาเริ่มต้นความอร่อยกันที่เมนู Dragon of the Ocean ครับกุ้งมังกรส่งตรงมาจากจังหวัดระนองนะฮะนำมาทอดให้เนื้อเนี่ยกรอบเด้งกับพริกแกงตำมือครับโขกกับถั่วลิสง top มาด้วยคาเวียร์เกรดพรีเมียมครับข้าวหมกขาแกะครับทางร้านเนี่ยใช้เป็นข้าวบาสมาตี้นะครับสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากประเทศอินเดียครับนำมาปรุงข้าวหมกสไตล์อาราเบียนนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับขาแกะจากนิวซีแลนด์นั่นเอง Searing Salmon Victory ครับปลาแซลมอนจากประเทศนอร์เวย์เสิร์ฟมาพร้อมกับ mashed potato ครับ top ด้วย mango chutney ครับและอิกุระ beef ragu พิซซ่าลากูเอล่านะครับกับซอสลากูเอล่าพาเมซานชีสและมอสซาเรลล่าชีสโรยมาด้วย caper เป็ดย่างดอกเก๊กฮวย เป็ดที่ผ่านการย่างด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะจนได้หนังกรอบ เสิร์ฟพร้อมกับซอสครับที่ผ่านการเคี่ยวจากดอกเก๊กฮวยและเต้าเจี้ยวสไตล์วูดูนั่นเองและทางร้านเนี่ยก็ยังมีบริการรับสอนขี่ม้าดูแลม้าและเกี่ยวกับม้าแบบครบวงจรอีกด้วยนะฮะ
ไปอุดหนุนให้ได้ครับ Voodoo Cafe Restaurant นะครับบนถนนมิตรไมตรีหกครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราอิ่มอร่อยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจ Facebook Voodoo Cafe ครับพร้อมแคปหลักฐานส่งมาที่ ไลน์ Official at Voodoo Cafe รับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหาร ห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย